Action.
สวัสดีค่ะ Hallo Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่กินข้าวเช้านะคะ breakfast <laughs> เพิ่นตั้งกล้องให้ <laughs> เพิ่นว่ามีแสงมันก็ปิดผ้าม่าน โอ้ย
Your engineer tried to.
ก็เลยก็ กินข้าวแบบมืดๆ โอเค
So, was isst du heute Morgen?
Heute Morgen wir essen Frühstück. Frühstück.
Was isst du zum Frühstück?
Eine Brötchen? Nein.
Toastbrot?
Toastbrot. Und Käse.
Mhm.
Und eine Tomato für dich.
Mhm. Getrocknete Tomaten. Mhm.
Und was ist das?
Und?
เรียนทบทวนภาษาเยอรมันนะคะ เพราะว่า3 เดือนนะคะ ยังบ่ได้วีซ่า เฮายังบ่ได้วีซ่าถาวรนะคะ3 เดือนเฮาต้องกลับไปเมืองไทย ต้องรออยู่นั่น รอเมืองไทย3 เดือนค่อยได้กลับมาอยู่เยอรมันอีกในวีซ่าเยี่ยมเยียนอีก3 เดือน ก็จะคบกันก็จะไปไปมามาหากันแบบนี้ค่ะ ยังบ่ได้แต่งค่ะ ยังบ่มีแผนแต่ง ยังบ่มีแผนได้แต่งงานกันนะคะ เพราะว่าถ้าแต่งงานนี่ต้องคิดใหม่ คือตอนนี้ก็ยังปรับชีวิตอยู่อะค่ะ ว่าจะเอากันจั่งใด เพราะว่าภาษาเราก็บ่เป็น มาบ้านเขาเราก็บ่มีงานเฮ็ด เฮ็ดจั่งใด ถ้าอยู่บ้านเรายังมีงานเฮ็ดนะคะ มีงานทำ ก็เลยหลายๆอย่างค่ะ ก็เลยอยู่กันจั่งซี้ไปก่อน ก็บ่เป็นหยังนะคะ อยู่บ้านเราก็ดีคือกัน มีงานเฮ็ด มีงานทำ มาอยู่นี่ไม่มีงานทำ เพราะว่าเรียนภาษาที่นี่ปัญหาก็คือภาษาเราลืมหมดเลย <laughs> เราจะลืมภาษา ได้นิดๆหน่อยๆ พอจะได้แน่ อ้าวลืมอีกละ พอกลับบ้าน เรียนระดับ A2 ค่ะ A1 เรียนไปแล้ว แล้วก็สอบไปแล้ว ตอนนี้เริ่มระดับ A2 A2 ก็เริ่มไปครึ่งเทอมแล้ว เหลืออีกครึ่งนึง อาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะ จะมีการสอบวัดระดับความรู้ว่าควรจะเรียนระดับต่อไปได้อีกบ่ หรือว่าถอยกลับไปเรียนอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งเทอมนะคะ ก็ลองเบิ่ง What happened? Somebody married? Verheiratet?
I think not. That was more road rage and Lachs. My sweetheart likes to eat salmon.
อืม อืมบ้านเฮาแซลมอนมันบ่มื้อหนึงยามหนึงก็บ่ค่อย ได้กินบ่อย
It is, what is it? Pla salmon?
เนี่ยปลาแซลมอน
Pla salmon, no?
อืม
Pla salmon for my Tilak.
มื้อหนึงยามหนึงก็บ่ได้กินนะคะ หากินยากบ้านเฮามันแพง ต้องไปซื้อตามซูเปอร์ใหญ่ๆตลาดสด อันบ้านเฮามันบ่มีปลาแซลมอนขายดอกค่ะ ฉะนั้นมาอยู่นี่ก็เลยกินแทบทุกมื้อเลย <laughs> บ่ให้ขาด กาแฟ ปึ๊บ เบิ่ง ก็จะเฮ็ด ชีสโอ้
Oh oh. What happened?
Here.
Good luck.
Good luck. <laughs> เพิ่นบ่ได้กินนำดอกมีเฮากินคนเดียวอะลักปลาแซลมอน พอกินข้าวแล้วก็จะเรียนนะคะ ทบทวนภาษาเยอรมันที่เรียนค่ะ จะมีชีตต่างๆ ชีตเก่าๆที่เคยเรียน เพราะว่าเดี๋ยว ก่อนที่จะเข้าเรียนวันที่26เนี่ยค่ะ อีก7มื้อเนี่ยจะต้องไปสอบวัดระดับความรู้ก่อน แล้วก็ได้เตรียมตัวไปเรียน ว่าเขาจะให้ผ่านบ่ ถ้าบ่ผ่านก็ไปเรียนระดับเก่า เสียตังค์อีก คอร์สหนึ่งตกอยู่ที่ how much seven 700 for einer deutsche Buch.
Was für ein Buch?
A2 A2.
A2? Das Buch, meinst du?
Yeah.
The book. How much it cost?
No, I mean how much cost in a class.
4 weeks is 340 or 50 euro.
อ๋อโอเค วิชาหนึ่ง 700ฉะนั้นถ้าเราบ่ผ่านครึ่งหนึ่งของเขาก็คือ350ยูโรซะ 350 ยูโรประมาณ10,000กว่าบาท เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสอบบ่ผ่านก็คือต้องเสียเงิน10,000กว่าบาทเข้าไปเรียนวิชาเก่าอีก เรียนห้องเก่า 10,000กว่าบาท ลองดู เฮาก็เสียดายเงินเนาะอยู่จั่งใด ผู้ลางคนเพิ่นแต่งงานแล้วอะค่ะ เพิ่นจะได้ ให้เรียนฟรีครึ่งรัฐบาลซอยครึ่งหนึ่งหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ บ่ได้เข้าไปหาความรู้อีกว่ารัฐบาลซอยเท่าใด คือ ก่อนที่จะแต่งงานต้องสอบ A1 ผ่าน พอสอบ A1 ผ่านแล้วก็ มาอยู่เยอรมัน พอไปเฮ็ดเรื่องราวในเมืองที่เขาไปอยู่อะค่ะ ทางอำเภอบ้านเขาอะ ทางจังหวัดบ้านเขาก็จะส่งใบหนึ่งมาบอกว่าให้เธอไปเรียนจักชั่วโมงจักชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็เรียนฟรีนะคะสำหรับคนที่แต่งงานหรือคนที่มีวีซ่าถาวรแล้ว แต่เฮานี่ยังบ่แม่นวีซ่าเยี่ยมเยียนอยู่ ทุกอย่างต้องจ่ายเองเบิด จ่ายทุกอย่าง 100% นะคะ 100% pay because just visit visa Danke.
Bitte.
<laughs> It's time to look good นะ
Mhm.
Gentleman.
I want to show the people in the world I take care of my Tilak. Ne? Ich kümmere mich um meinen Schatz. Ne?
Yeah.
Ja.
Gentleman.
Mhm.
เอา
Gentle Tea.
โอเค มา อันก็นี่ค่ะ คือ จะอยู่กันจั่งซี้ เหตุผลว่า คือเฮาเนี่ยอายุบ่แม่นหนุ่มๆสาวๆ 20-30 ปีเฮาเฒ่าแล้วนะคะ เกือบ 40 เพิ่นก็เกือบ 50 แล้ว ทีนี้การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตเพิ่นก็บ่เคยอยู่กับไผเพิ่นบ่เคยแต่งงาน ทีนี้การที่จะรวบรัดทันทีเนี่ยค่ะภายในปีเดียวแต่งกันบ่แม่นนี่มันก็เลื่อนนานมาถึง 3 ปีแล้วเฮารู้สึกว่าชอบชีวิตแบบนี้กันแต่ว่าสำหรับเฮารู้สึกน้อยๆนะเพราะว่าเฮาวัฒนธรรมไทยแต่วัฒนธรรมของฝรั่งก็คือเป็นแฟนก็คือจั่งกับเป็นคู่ชีวิตเนี่ยค่ะคู่ชีวิตแต่บ่ได้แต่งงานบ่มีความผูกพันกันทางกฎหมายเพิ่นก็จะชินในชีวิตเดี่ยวๆชีวิตอยู่คนเดียวอยากไปคอนเสิร์ตอยากไปนู่นไปนี่เพิ่นก็ไปจั่งซี้ค่ะส่วนเราอยู่เมืองไทยเราก็ไปเฮ็ดงานของเราได้ตามปกติตอนค่ำกลับมาเราก็คุยกันทางสกายแบบเนี้ยค่ะเราเฮ็ดงานเพิ่นก็เฮ็ดงานคือกันนี่คือสไตล์ชีวิตที่แยกกันอยู่ 3 เดือนก็ชอบอยู่แบบนี้การที่จะปรับตัวมาอยู่นำกันเลยทีเดียว 100% แล้วก็มีเฮ็ดพันธสัญญาเรื่องทางกฎหมายจั่งซี้คือต้องคิดกันอีกครั้งหนึ่งจนตอนที่เราเรียนภาษาของเขาให้เรียบร้อยก่อนจั่งซี้ค่ะแล้วก็เรื่องการเรื่องงานของเราที่สามารถที่จะมาหาอิหยังเฮ็ดได้อยู่บ้านเขาจั่งซี้ค่ะก็จะคิดอีกน่าจะลงโตในการแต่งงานแต่ตอนนี้ยังบ่ได้แต่งนะคะที่เห็นอยู่นี่บางทีก็คิดว่าเอ้าเจ้ามีเงินจ่ายค่าเครื่องบินให้ข้อยกลับไปกลับมา 3 ปี 4 ปี 5 ปีจั่งซี้หลายๆปีละหลายเทื่อก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเจ้าเป็นคน <laughs> ผู้บ่าวเป็นคนจ่ายค่าเครื่องบินเนาะแล้วก็ค่ากินค่าอยู่แหน่จั่งซี้ค่ะแล้วก็ค่าเรียนภาษาเยอรมันน่ะค่ะ Deutsch เพิ่นก็จ่ายให้ก็โอเคถ้าเพิ่นบ่เมื่อยจ่ายก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะค่ะ <laughs> อีกแถมเวลาเราเรียนแล้วลืมเราต้องกลับไปเรียนหม้องเก่าอีกก็ต้องจ่าย 10,000 กว่าบาทเรียนอันเก่าอีกจั่งซี้ค่ะถ้าเพิ่นบ่เมื่อยก็โอเคก็อยู่กันจั่งซี้อะค่ะก็ยังมีความสุขอยู่ <laughs> สุขๆทุกข์ๆจั่งซี้อะค่ะพอลืมภาษาเยอรมันแล้วก็กลับมาอีกโอเคค่ะมีความสุขโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ